สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ น้ำผึ้ง ที อาร์ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ที อาร์ คาเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ อาณาจักรรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดเลยในย่านมีนบุรีนะคะ มีรถให้คุณลูกค้าเลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันเลยทีเดียว และที่สำคัญที่ ที อาร์ คาของเราเปิดดำเนินกิจการมามากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะวันนี้นะคะน้ำผึ้งมีรถดีๆ รถเข้าใหม่มานำเสนอคุณลูกค้าอีกแล้วค่ะ สวยงามมากๆ สาวก Honda ห้ามพลาดเลยนะคะ รุ่นนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงอะไรจริงนะคะ Honda CR-V นะคะ หนึ่งจุดหก อี แล้วก็เป็นเครื่องดีเซลเลย ไฟฟ้าทั้งคันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยค่ะโอ้โห ในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารนะคะ สุดยอดเลย มีความสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ทุกอย่างคือลงตัวหมดเลย คุณลูกค้าขาภายในห้องผู้โดยสารว้าวมากๆเลยนะคะ การจัดเรียงนะคะ ดูในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะ น้ำผึ้งกำลังมองหาเกียร์อยู่นะคะ คุณลูกค้า เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะ นี่เลยค่ะ จะใช้เป็นระบบปุ่มกดนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยเบรกไฟฟ้านะคะ แล้วก็รุ่นนี้ดีมากๆเลย จะมีในส่วนของปุ่ม Eco Mode นะคะ ประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็ว้าวอีกหนึ่งอย่างนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมด้วย Cruise Control นะคะ แล้วก็ Paddle Shift นะคะ ในส่วนของการวิ่งในระยะทางไกลๆเนี่ย คุณลูกค้าสามารถจำกัดความเร็วได้เลยทีเดียว รุ่นนี้มีความสะดวกสบายนะคะ และที่สำคัญประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสวยๆ Honda รุ่นนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะว่าราคาก็แบบว่าถูกจากป้ายแดงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ราคาป้ายแดงคันนี้นะคะ คุณลูกค้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน ราคาจัดโปรโมชั่นที่ ที อาร์ คาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเบาๆแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าน้ำพึ่งอยากนำเสนอมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายของรถคันนี้กันเลยค่ะ ที่นั่ง โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าคันนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงอะไรจริงนะคะมาพร้อมด้วยเบาะเจ็ดที่นั่งสามแถวนะคะแล้วก็เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานมากๆและที่สำคัญเวลาคุณลูกค้าถือของเยอะๆนะคะไม่ต้องมา ดันแล้วก็ปิดนะคะสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นระบบไฟฟ้าอัตโนมัติเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมด้วยยางกู๊ดเยียร์นะคะแล้วก็เป็นแม็กห้าก้านสวยงามมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้รถเข้าใหม่คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าน่าใช้งานมากๆรุ่นนี้นะคะ CR-V หนึ่งจุดหก เป็นเครื่องดีเซลนะคะแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยทีเดียวคุ้มค่าคุ้มราคามากๆที่ทีอาร์คาเราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะผ่อนสบายๆแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองช่องทางการติดต่อนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ หรือว่าติดต่อน้ำพึ่งโดยตรงได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สาม น้ำพึ่งทีอาคานะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะน้ำพึ่งจะมีรถเข้าใหม่มาแนะนำจะมีรถรุ่นไหนนะคะคุณลูกค้าฝากกดติดตามกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ